สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันไม่ใช่เช้าค่ะ วันนี้ ตอนนี้เที่ยงสิบนาทีนะคะ ของวันที่วันที่ห้ามกราคมนะคะสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะคะ ตอนนี้เราก็เพิ่งออกจากโรงแรมมาได้ประมาณห้านาทีนะคะ แผนของเราวันนี้ก็คือจริง ๆ แล้วพ่อบ้านเหนื่อยแทบสุดเลยค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาเนาะก็ต้องเราก็ต้องออกไปข้างนอกกันบ้างค่ะ แม่บ้านเปิดเจอใน ออนไลน์นะคะ ว่าเขามีสตรอเบอรี่ picking เนาะมันเป็น season ของเขาพอดีแม่บ้านก็เลยชวนพ่อบ้านว่า พาไปเก็บไอ Cherry หน่อย เราก็เลย จะขับรถข้ามเมืองไปเก็บ Cherry กันค่ะ แล้วก็หลังจากเก็บ Cherry เสร็จเราจะไปที่อ่า อ่า Brighton Boxes Beach นะคะ ก็คือ beach ที่เป็น กระท่อม rainbow อะค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะ ไปดูพร้อมๆกันค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกของเราเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ แต่ขอบอกว่าร้อนมากๆนะคะ วันนี้เตรียมเสื้อกัน ยู วี มาอย่างดีค่ะ เมื่อวาน maximum สี่สิบเอ็ด องศานะคะที่ Melbourne แต่เวลาตอนนี้นะคะณตอนนี้ สี่สิบ องศาค่ะ ก็มาดูกันว่าเราจะทนความร้อนได้แค่ไหนนะคะ หวังว่าพ่อบ้านจะไม่เป็น ไก่ย่าง โอเคค่ะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ Melbourne มุมจากสะพานเวสเกตบริดจ์ค่ะ
Speed limit camera ahead.
ออกมาหนึ่งชั่วโมง เราว่าน่าจะใกล้ใกล้จะถึงแล้วอะค่ะ เพราะว่าเขาบอกอีกสิบนาทีเนาะแล้วก็ข้างๆแม่บ้านข้างๆทางนี้ก็จะเริ่มเห็นสตรอเบอรี่ฟาร์มแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเรามาถูกที่หรือเปล่า <laughs> น่าจะถูกแหละ สวยอะฟาร์ม everywhere ค่ะดู สวนผลไไม้ทุกที่เลย ว้าว อันนี้น่าจะเป็นไม่พีชก็พลัมค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นเลมอน เลมอน อันนี้เป็นสวนเลมอน เลมอนอันนี้
Yeah.
yeah yeah ถึงแล้ว yeah ไม่เคยคิดว่า Cherry เขาจะเก็บกันหน้าร้อนค่ะ เพิ่งรู้นะนี่ว่า Cherry ออกหน้าร้อนค่ะ เนี่ยข้างๆนี่สวน Cherry เต็มเลยเดี๋ยวแม่บ้านให้ดู สวน Cherry หมดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ Cherry Hill Orchard นะคะ สวยค่ะ Beautiful place เราจะไปขึ้นรถบัสคันนี้ ไปเก็บ Cherry กัน
Again today, we open the whole area. Just don't cross the line after that. You can see that.
Yeah.
Um, or you can pick, or you can eat. But just remind you, cherry is natural acid. If you feel something wrong, we have toilet down there.
โอเค
One bucket should be filled out around five to six kilo. One kilo fifteen dollars today.
โอเค
Or you have, or you pick, you have to pay for them. We don't want to waste cherry.
อือฮึ
Um, where you when you're about to pay, you'll see pay here flag in front, uh, just in the middle. Meet there, turn right, go down, you'll see pay station over there. And once the payment's done, you can, uh, the bus will pick you down there, not here.
โอเค
Okay.
Please don't come back here.
Okay.
โอเค
Okay, free sunscreen, free tap water at the tent as well. Feel free to grab it. Please stay safe.
Thank you.
Thanks very much.
Okay, thank you. Have a good day.
Thank you.
Even it hot and warm, still a lot of people.
We'll go down here.
Yeah.
Gonna go down here or?
No go.
Heaps of cherries down there.
No, we don't want to walk up. We want to walk down.
Seems like there's more up there.
Yeah. Come.
Oh.
Huh?
Seems like there was more up than down.
Come, have a look here. You want to walk up there?
Okay. Let's go up.
Let I let you pick.
Oh, there's so many cherries. I've never seen
Wow. ถึงแล้วนะคะ โอ้ย เปิดขึ้นมาเน่าเลย
Yeah, honey, I'll take a picture of the cherry.
วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายนะคะ มันก็จะ Cherry ก็จะสุกๆฉ่ำๆนะคะ ให้ดูค่ะ ให้ดู ด
I've never seen a cherry tree before.
ู เดี๋ยวจะชิมค่ะ
Mm.
ชิมค่ะชิม It's safe อืม อืม Darling
Already, that's two stains. <laughs>
ใส่สีขาวมาโดนอีกแล้ว อืม ต้องเสียสละเสื้อขาวแล้วค่ะมันเปื้อนละ No bucket yet. Eat first, okay? อืม Good.
Super nice.
อร่อยอ่ะ อืม
Mm. Super nice. So big.
อืม มาเด้อคนเมืองไทยมาเก็บสตรอเบอรี่ <laughs> มาเก็บ Cherry อืมแซ่บๆฉ่ำๆ มันฉ่ำมากเลย วันนี้เขาเปิดให้สำหรับสวนนี้นะคะ เขาเปิดให้เก็บเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ อืม เหมือนจะไม่มีแต่ว่าเปิดขึ้นดูอย่างเงี้ยค่ะ เต็มเลย อืม ดูค่ะดู ดูแถวนี้ค่ะ เหมือนไม่มีอะไร เหมือนไม่มีอะไรพอเปิด ใบขึ้นค่ะ ดู เต็มเลย
Amazing.
Good to see you. Enjoy your time, darling. Yeah, have a break from hard work.
Oh, there you go. Yeah.
ดูค่ะดู โอ้ย ลูกโตๆค่ะ โต มาก
Look at this one, darling.
What's up? Wow, look at that. Be careful.
Look how big that is.
Wow.
That's huge.
ตึนตึนตึนดูค่ะดูแต่ละลูก
They're massive.
เนาะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินสตรอเบอรี่น้ำเอ้ยมากิน Cherry นำกันพี่น้อง อืม ดู อืม ดูค่ะ อื
I think some people eat way too many.
ม <laughs>
Huh?
อืม อืม อืม
We should put some in here.
No, not yet.
Why not?
It before we go, we pick it. If so, it gonna in the sun too long. I don't like it.
มันคือที่สุดของทริปนี้ค่ะ ดู อืมสุดยอดเลย Darling, look.
Oh, huge.
Massive เฮ้
Nice.
หลบในร่มแล้วก็กินค่ะ ลูกโตมาก เสียสละไปแล้วเสื้อขาว แม่บ้านทำเปื้อน อืม อร่อย สุกฉ่ำหวานประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆค่ะ แต่ปลายอร่อยมาก พันธุ์อะไรไม่รู้ <laughs> Walk up to another one. แดดนี่อยากให้บอกค่ะ แดดบ่ายโมงกว่าๆอุณหภูมิตอนนี้ สามสิบเก้า องศาค่ะ ทนได้ทนไป <laughs> เจ้าของสวนคงบอกทนได้ทนไป ดูค่ะดู ดูค่ะดู ดูสิเธอทำ ดู แมลงวัน fruit fruit fly ด้วยค่ะ มันหวานเนาะ มันก็จะมีแมลง เปิดผ้าม่านกั้ง ก็เห็น Cherry ค่ะ สุดยอดเลย มาเด้อค่ะเด้อ สิกินเพื่อเด้อจ้า ถ้ามันเป็น winter มันคงจะฟินมากๆเลย อันนี้มันเป็น summer ค่ะ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงต้องแอบอยู่ใต้ต้นค่ะ บางคนเขาก็เก็บแล้วก็นั่งกินใต้ต้นค่ะ เพราะมันร้อน อืม จะโตจะงามไปไหนเนี่ย ไอ้เรื่องบุฟเฟ่นี่ อย่าได้ชวนพ่อบ้านเป็นอันขาดค่ะ กินไปไม่ถึงสิบลูกบอก Darling, I think I had enough. บอกว่าพอแล้ว ไม่คุ้มจริงๆเลย เราก็กินไม่คุ้มหรอกค่ะ แต่ว่าเราเป็นคนเสพบรรยากาศนะ เพลิดเพลินเล่นกับมันก่อน แดดร้อนก็ช่าง เพราะว่าแถวบ้านแม่บ้านมันไม่มีนะบริสเบนมันไม่มีอะค่ะ เนี่ยมันเป็นโอกาสดีนะที่เรามา Melbourne แล้วก็บังเอิญโดน season ด้วยค่ะ หน้าเขาเก็บ Cherry พอดีเอ้ยสตรอเบอรี่ Cherry พอดีก็เลยมาเก็บ พ่อบ้านบอกพอแล้วไม่กินแล้ว <laughs> Don't pick it yet. We will pick it when we going, darling. I don't want it stay in the sun that long, okay? เลือกกินลูกโตโตโตทุกลูกค่ะ สวยทุกลูก เนาะ สวยทุกลูก เช็ดก่อนมันมีฝุ่นอยู่นะ น่าจะเอา wet wipe มาด้วยนะคะ อืม แต่ถ้าได้เสียเต็มราคานี่จะไม่คุ้มค่ะ เต็มราคามันยี่สิบห้าเหรียญเนาะ แต่เรามาวันสุดท้ายพอดีค่ะ เขาคิดแค่ยี่สิบห้าเอ้ยเขาคิดแค่ครึ่งราคา สิบสองเหรียญห้าสิบ เพราะเรากินไม่เยอะ กินได้ไม่เยอะอิ่ม เรื่องบัฟเฟ่นี่ขอให้บอก นี่ เจอแล้วหนึ่งคนกินไม่คุ้มค่ะ กินไปสิบลูกก็นั่งลงละ <laughs> Darling,
No.
you didn't need worth enough money.
No, I can't eat that many.
I know you.
I can't eat that many.
Okay, don't forget my cover, my case.
Yeah.
Okay. I'm full too.
Well, let's pick some.
No, not yet. I don't want to go yet. I want to take more video. We should bring some the wet wine, darling. It's dust.
Mm-hmm. Go if you want to take a bit more video and then we'll pick some and then go back and go.
Hmm?
What, hold that here. Hey.
Mm.
How many? Cherry.
มันก็ไม่ไหวจริงๆแล้วค่ะเหมือนพ่อบ้านบอกไม่ไหวเหมือนกัน แต่แม่บ้านก็จะเดินชมสวนเขาอีกสักแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาสุกอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย ดู แต่เรารู้สึกว่าเหมือนต้น ต้นที่แม่บ้านกินสองสามต้นที่แล้วอะมันลูกโตกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆเดินชมนะคะ นี่ อุ้ย ที่คนไทยเขามาเก็บ Cherry เขาก็จะมาเก็บแบบนี้แหละค่ะ ตามสวนตามไร่แบบนี้แหละ ดูสิ หืม มันสวยงามมากๆ มันยังเต็มอยู่เลยเนี่ย เขายังไม่ได้เก็บเลยค่ะ ไร่เนี่ยที่เขาเปิดให้คนกินนะคะ ดู ดู สุกเต็มที่ละ ดู หืม สวยอ่ะ มันสวยเลยอย่างเงี้ย เปิดผอบพบนางโมรา ดูค่ะดู มันคืออีหยัง ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเก็บ Cherry เลย พอดีบังเอิญมาถูกฤดูเขาเก็บ Cherry ค่ะ แม่บ้านก็เลย บอกขอให้พ่อบ้านพามาค่ะ แกก็พามาดู มันเป็นครั้งแรกในการเก็บ Cherry ของเรานะคะ เนี่ย เพราะว่าที่บริสเบนแถวบ้านมันไม่มีนะคะ บริสเบนมันร้อนเนาะ แต่ว่า Melbourne มันก็จะอากาศเย็นกว่าปกตินะคะ แต่ว่าวันนี้ Melbourne ร้อนกว่าที่ไหนใน ใน Australia เลยนะคะ เมื่อวาน สี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ก็ สี่สิบเอ็ด องศานะคะ เฮ้อ พ่อบ้านสลบไปแล้วหนึ่งค่ะ มากิน Cherry ด้วยกันนะคะ เพื่อนๆจาก Melbourne Australia จ้า There you pick stalk. I think I think it's gonna be last longer. เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บกันแล้วนะคะ เพราะว่าเราอิ่ม เราอิ่มมากๆเลย เราจะเก็บเอาช่อโตๆนะคะ ช่อโตๆฉ่ำๆนะคะ แต่บางคนเขาเอาแต่ลูกนะคะ แต่ไม่เราชอบมันมี มันมีก้านค่ะ มันสวยกว่า ลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์เราก็เหี่ยวๆเราก็เด็ดทิ้งไปค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ทิ้งของเขานะคะ เราก็จะเลือกเอาเฉพาะลูกที่สมบูรณ์ค่ะ ถ้าลูกไหนไม่สมบูรณ์เราก็จะไม่เด็ดออกมาจากต้นของเขานะคะ เอาไว้ให้ เอาไว้คาต้นเนาะ เดี๋ยวเราจะไม่ทำของเขาเสียหายค่ะ เดี๋ยวนึกถึงใจเขาใจเราเนาะ ถ้าเป็นของเราเราก็ไม่อยากให้มันเสียหายเหมือนกัน I think that down there is bigger.
I'll go down and back down again.
Hang on, let I pick this one first.
In the middle.
ลูกนี้เหี่ยวนะคะ แม่บ้านก็จะทิ้ง อ่ะ อันนี้ เก็บกลับบ้านแบบนี้กิโลละสิบห้าเหรียญนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ากินกินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ จริงๆเขาจำกัดเวลาสองชั่วโมง แต่ว่าไม่มีใครอยู่ถึงสองชั่วโมงหรอกค่ะ จะแห้งตายซะก่อนโอ้ darling come have a look this one. โอ้ตุ๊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 บอกแล้ว <laughs> เรื่องบุฟเฟ่นี้ได้ชวนพ่อบ้านมา กินไปสิบลูก แม่บ้านกินไปไม่เกินสามสิบลูกค่ะดู แล้วก็เสียสละเสื้อไปตัวหนึ่งด้วย <laughs> ดูใส่เสื้อมาไม่ถูกค่ะใส่สีขาวมาซะไม่ไหวค่ะร้อน เราอยู่ไม่ถึงชั่วโมงเลยประมาณครึ่งชั่วโมงได้เนี่ยค่ะ เราเก็บเอาประมาณสองกิโล พอแล้วค่ะกับสองกิโลนี้แม่บ้านก็จะกินอยู่ทั้งอาทิตย์นี่แหละที่อยู่ Melbourne แล้วก็จะแบ่งไปให้ ให้เจม เด็กที่ทำงานกับพ่อบ้านด้วยค่ะเด้อนี่ เอาแค่นี้ไม่ถึงครึ่ง bucket เลยค่ะปะนู่นเราจะไปจ่ายตังค์กันตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่จ่ายตังค์โอ้ยแต่แถวนี้แถวที่แม่บ้านเดินลงมานี่เขาเก็บหมดแล้วนะคะ หลังจากวันนี้ไปแม่บ้านว่าเขาน่าจะเก็บผลผลิตทั้งหมดไอ้ที่สุกมากๆเขาก็จะไปทำพวกเป็นผลผลิตเป็นแยมเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
I'll have that one. Uh, you want a cup or
Cup, please.
Thank you.
Yeah.
แม่บ้านกินอะไรก็ทำหกค่ะ
Ice cream on bone.
It's a maple. It would look beautiful in winter.
You got a lot of twigs
Yeah, in nearly winter. Gonna fall. Darling, I want you to be in my video. <laughs> ดูว่าจะร้อนขนาดไหนคะนี่ วิวจากหน้าห้องน้ำนะคะ ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่คงจะแบบสวยหมอกเยอะ <laughs> แต่นี่หน้าร้อนค่ะ ดูเส้นความร้อนเต้นยิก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 เลย ไม่ไหวค่ะ เข้าสวนครึ่งชั่วโมงแล้วก็วิ่งออกมา นั่งกินไอติมแล้วก็ขึ้นรถไม่ไหวจริงๆเลย